กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงบุกปันผ้าพีผ้านองเดินทางขึ้นมาสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์เนาะครับผมเนาะจะมาสอบถามมาขอโชคขอลาภจากพระอาจารย์เพราะงวดที่ผ่านมานี่พระอาจารย์เพิ่นก็ให้80ออก08เต็มๆเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วงวดนี้ครั้งนี้พอเที่ยงก็จะเดินทางขึ้นมาหาพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าจะมาขอโชคขอลาภไปแบ่งปันให้พี่ให้น้องไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ บน ศาลาเนาะครับผมเนาะศาลาที่พระอาจารย์เพิ่น
ไก่นาอันนี้หลายน้ำลายทำท่าอยู่
อยู่เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปสอบถามเบิ่งว่าตัวเลขเด็ดๆพระอาจารย์จะแบ่งปันให้พี่น้องงวดนี้เป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบอกเราต้องไปเบิ่งไปชมพร้อมกันเลยครับผม
ทางเขาบ่ให้เที่ยวบ่
วันนี้มาติดตามตัวเลขกับพระอาจารย์เนาะครับผมเนาะมางวดก่อน ที่ได้คลิปแม่พามไปนั่น เพิ่นบ่ยังว่ายังบ่ได้ฝันของเพิ่นต้องช่วงท้ายๆ ของพระอาจารย์นี่ต้องช่วงท้ายๆงวดก่อนก็ถือว่าฝันแม่นได้ครับท่านผู้ชม ฝันเป็นตัวอีหลีฝันว่าคน มาสองคนมากวนพระอาจารย์เจ้าปืนแก็บยิ่งเจ้าปืนบ่มีลูกพระเทืองแปลให้เป็น8180ตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม งวดนี้มาเบิ่งตัวเลขของพระอาจารย์แล้วก็มาฟังความฝันนำเนาะความฝันบ่ครับพระอาจารย์งวดนี้
งวดนี้ก็ฝันอยู่มันจะฝันสองช็อตเนาะ
ครับ
ที่แรก แต่ต้นงวด จักเป็นเสียงผู้ใดเขามาเว้านะ งวดนี้เลขห้าเขาว่า เว้าแนวนี้ก็5159ก็เลยว่าก็เลยมาจับใส่กัน519 915ก็แล้วก็บอกโยมหลายคนอยู่นี่คือคืนแรกเลยหลังจากหวยออกคืนแรก เพิ่นมาเว้าเลย
ครับ
ว่าห้า ก็เลยจับเอา915บอกโยมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้โยมสร้างนะที่เพิ่นมาเฮ็ด
อืม
ปันพาอยู่นี่
มาเฮ็ดพระเจ้าใหญ่องค์ทองนี่บ่ครับผม
แม่น ก็เลยโทรไปบอกเพิ่น ก็ช่วงมาเอาบายศรีมาถวายพระเจ้าใหญ่ ก็ฝันคือกันอีกบาดนี้ ฝันว่า มีพระพุทธรูป มีพระสามองค์ใด พระพุทธรูปสามองค์อยู่นี่อยู่ข้างกลางนั่นองค์ที่ปัจจุบันนี้
พระเจ้าใหญ่องค์ทองอยู่กลาง
บัดท่านนี่ก็อีกสององค์ที่อยู่ทั้งหน้าซ้ายขวานะ
ใช่ขวาแต่อยู่ด้านหน้า
แม่น
ครับ
แต่ว่า โยมเพิ่นก็เลยบอกว่า จะสร้างให้องค์ละ5 บาทเหาะคือว่าห้าก็เลยว่าจังซี่5 บาท5 ล้านบ่5หรือ5 แสนก็ว่าจังซี่แต่ว่าก็เลยมาตีเอาว่า9ก็เลยจับที่เพิ่นบอกว่า5นะ5 9 3ก็เลยว่า9593หรือ38บอกจังซี่ก็เลยเขียนไว้ เขียนว่านี่ ฝัน ฝันว่า จักเขามาแต่ไส เอาข้าวเอาน้ำทำปลามาถวายทั้งตำบักหุ่งแหน่ทั้ง ต้มไก่แหน่ ก็เลยฝันก็เลยได้กินนำเขาก็เลยว่าจะกลับแล้ว ก็เลยสะดุ้งขึ้นมาตื่นขึ้นมาเอ้า คือฝันแนวนั้นก็เลยว่าจังซี่
เป็นพระนี่ก็แปลได้เป็นแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่าพระอาจารย์นั่นก็เขียนไว้ มันจะมี เขียนตัวนี้ตัวแรก
915 935
915กับ935
แต่ว่าก็จะแม่นอยู่ได้ครับท่านผู้ชมคำว่า915หรือว่า935เป็นหยังคือว่าอย่างสั่นคันพระพุทธรูปนี่ ส่วนมากจะตีเป็นเก่าได้เนาะ ผมว่า
ก็จะมั่นใจนั่นคือว่าเพิ่นเว้ามายามใดเพิ่นก็ว่า5ยามใดก็5ห่วย นี่แหละจังว่า5ลางเทื่อก็เพิ่นก็เอาเงินนำมาถวาย100แหน่ 1,000แหน่จังซี่นะในความฝัน
ครับ
ห่วย มันสิมี10หรือ100หรือ01บ่ก็เลยว่าจังซี่นะแต่ว่า
อืม
ก็ฝันดี ฝันลางเทื่อก็คนเอาของมาถวายเป็นซองปัจจัยจังซี่นะแต่ว่าก็
ครับ
เว้านำความฝันนะแต่ว่าที่มากอีหลีก็คือมีห้านี่ล่ะไผ
ครับผม
จังว่าถ้าแม่พามฝันก็เลยว่าถ้าติดห้านี่ข้อยมักนำอยู่ <laughs> เลยว่าซี่
<laughs> มันสิบ่กลับหัวบ่พระอาจารย์
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน
เพราะว่าหกมาแห้งๆก็จะวางสันเด้อครับท่านผู้ชมงวดนี้
6
635บ่
มันก็ แล้วแต่ผู้มักนะแล้วถ้า FC เพิ่นเบิ่งถ้าเพิ่นมักเพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเนาะกลับหัวได้
ครับ
จังซี่นะอาจจะเป็น635จังซี่ก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น615ไปจังซี่ก็ได้
ครับ
แต่ว่าพระอาจารย์ก็เขียนไว้ซ้ำนี่ล่ะ ฝันนะฝันดีดีเลยเขียนไว้ซ้ำนี่
เอาเขียนเบอร์โทรไว้นำเนี่ยพระอาจารย์ ครับเขียนเบอร์โทรไว้นำ FC เพิ่นอยากร่วมทำบุญเนาะทางวัด ต่อไปพอเที่ยงก็จะบ่ได้ให้ผ่านพอเที่ยงใจมาหาพระอาจารย์โลด บางท่านมันก็ถามฉายาพระอาจารย์พอเที่ยงก็บ่ฮู้จักกันเลยว่าโทรมาหาพระอาจารย์โลดถ้าสิฮู้จักกันเอง บ่ให้ออกทางอันนี้เนาะแต่ว่านี่อยู่สำนักสงฆ์ธรรมนาค่านำทิพย์ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตให้พระอาจารย์ กับหัวหน่อย นี่ครับเป็น915 935 เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปครับผมเป็นพระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่องค์ทองเนาะครับองค์ใหญ่ ถึงว่า จะตีเป็นเก้าก็ได้ครับผมมันบ่เป็นพระสงฆ์พระสงฆ์นี่หลายคนหลายท่านก็จะตีแปด ครับแต่ว่าพระพุทธรูปอาจจะแม่นความพระอาจารย์อยู่ครับก็จะตีเป็นเก้าเนาะ ตีเป็นเก้า 915 935แต่935นี่จะตรงตัวได้ครับท่านผู้ชมตามพระเที่ยงว่า คัน พระอาจารย์ฝันแม่นครึ่งวันที่ผ่านมานี่935นี่ตรงตัวเพราะว่าพระสามองค์ พระสามองค์แล้วก็ผู้ใดก็บอกขึ้นมามิแต่ว่าหาเนาะพระอาจารย์เนาะ
พระพุทธรูป แม่นผู้ใดฝันมากก็มีแต่หาอยู่พุ่นก็นาคหน้าค่ากับเอิ้นแต่มืองวดเลือดแรกเลยพ่อเพิ่นว่า หามาได้งวดนี่เพิ่นว่า โอ้ยหามันก็หา1 หา9เท่านั้นแหละก็เลยบอกในความฝันน่ะนะเว้าจังซี่ล่ะอย่าเฝ้า
ครับ
อย่าตัวเด้อก็เลยว่าจังซี่ หา1คันแม่นหามาอีหลีก็หา1หา9ก็เว้าจังซี่ในความฝัน
เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพระอาจารย์ครับผมสำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์ แต่พอเที่ยงก็ขอบอกอีก ครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ว่าอยู่ที่สำนักสงฆ์ถ้ำน้ำทิพย์นี่ สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาถ้ำน้ำทิพย์ก็ยังขาดปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่างรอจาก FC หลายๆคนหลายๆท่านสานิกชนที่เพิ่นอยากร่วมทำบุญอยากสร้างวัดสร้างว่าเนาะเพื่อว่าในเมืองในหน้าเพิ่นกะบ่อือแต่คนไปสร้างนะครับท่านผู้ชม เพื่อว่าท่านใดอยากมาค่อยมาสร้างอยู่ที่ชนบทกะสามารถติดต่อมาหาพระอาจารย์ได้ครับผมก็คือ 0924973414 เป็นเบอร์โทรของพระอาจารย์โดยตรงครับผมบริพานพอเที่ยงเนาะพอเที่ยงจะบอกขอผ่านพอเที่ยงมีหยังก็ให้คุยกับพระอาจารย์เลยจะอยากร่วมบริจาคร่วม ทำบุญในแบบใดกะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะ มาคุยกันกับพระอาจารย์ตัวเลขกันนี่แหละครับแต่ยังพระอาจารย์ให้ โอ้มันเป็นเมื่อที่พระอาจารย์เอาไปบายศรีไปถวายเพิ่นเลยบอกครับเมื่อนั้น
แม่นตัวนี้ตัวที่สองแต่ว่าตัวนี้
แล้ว
หลังจากเลขออกมื้อแรก เพิ่นมาเว้าเลยเว้าหาอย่างเดียวนี่นะมีแต่หา
ไม่ได้หาอย่างเดียว
หัวก็เลยว่าเอ้า <laughs> ส่วนตัวนี้ก็คือคืนนั่นแหละกลางคืนเขามา ฝันเห็นกระย่างมาน่ะก็มีพระ สามพระพุทธรูปสามองค์แต่ว่าบ่ได้อยู่ต่ำนี่สูงอยู่สูงเป็นสันขึ้นเลยนะ เพิ่นก็เลยว่าองค์ละ5 บาทเพิ่นว่าหัวคือถือแต่ก็เลยว่า500,000หรือ5 ล้านมาก็เลยว่าในความฝัน ก็เลยมั่นใจ5บาทนี้
935 635ก็ได้เด้อครับท่านผู้ชมเพราะว่ากลับหัวเนาะ935 635 เอาพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเรื่องเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลอยากก็ยังบ่เที่ยงกล่าวไว้ล่ะครับท่านผู้ชมก็ ยังขาดปัจจุบันใจหลายสิ่งหลายอย่างอีกอย่างก็มีแม่พามเพิ่นมาอยู่นํอยู่นี่แม่พามเพิ่นมาบำเพ็ญศีลภาวนาอยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาเพิ่นก็บ่ได้ไปมีกุฏมีหยังเพิ่นก็อยากสร้างกุฏ เพราะว่าเพิ่นว่าละแล้วทางโลกเพิ่นอยาก <laughs> ศึกษาธรรม แต่ว่าอยู่นี่ก็มีกุฏสองหลังก็มีพระอยู่สองรูปเนาะครับผมเนาะอันหนึงก็เป็นของพระอาจารย์องค์น้อยนี่แหละครับแต่ว่าเป็นพระอาจารย์องค์น้อยพระอาจารย์น้อยแต่ว่าเป็นเจ้าอาวาสก็อีกรูปหนึ่งเพิ่นมาจากไสบ่เที่ยงกับบ่ค่อยคุ้นเคยกับเพิ่นเนาะเพิ่นมาอยู่นำพระอาจารย์กับแม่พามก็อยาก สร้าง กุฏของแม่พามแล้วก็เรื่องวัดว่าอารามหมู่นี่ล่ะไปจะเฮ็ดหยังอยากซอยพระอาจารย์สร้างหยังก็สามารถโทรมาพระอาจารย์ได้เลยครับผมเนาะเบอร์โทรพระเจ้าลงให้เป็นที่เรียบร้อย พระอาจารย์จะบอกหยังก็เป็นซี่บ่ครับผม
ก็ ขอเจริญพร FC ของ ช่องสตาร์ดา channel กับไอสตาร์ดา channel ถ้าผู้ใด อยากจะร่วมสร้างหรือว่ามาดูวัดว่าอารามของพระอาจารย์ที่อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคานี่ก็ ขอเชิญร่วมเชิญเพราะว่าช่วงปีใหม่พระอาจารย์จะทำพิธีการ สวดมนต์ข้ามปีและก็หลังจากนั้นก็คิดว่าจะบวงสรวงองค์พระเจ้าใหญ่
องค์ทอง
องค์ทอง ที่อยู่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคา หรือว่า FC ทางไกลๆ อยากมาเยี่ยม ยามที่ว่าวัดว่าอารามที่ยังบ่ทันเจริญ หรือว่าก็มาร่วม สร้างกับพระอาจารย์ใดเด้อขออาราธขอนิมนต์ขอชื่อร่วมเชิญเด้อ
ขอเรียนเชิญ
ขอเรียนเชิญ
ครับผมวันไหนพระอาจารย์ สวดมนต์ข้ามปีนี่เป็นวันที่เท่าไหร่เพื่อว่ามี FC เพิ่นอยากร่วมมา
ก็ ปกติมันก็ขึ้นวันที่31นี่แหละ
31
สวดมามันก็เป็นวันที่1พอดี
บวงสรวงนี่ครับบัดนี้
บวงสรวงก็หลังจาก
ได้มือหรือเปล่าครับหรือว่าได้มือ
ยังบ่ทันได้มื้อขอให้มันผ่านของโยมอยู่ภูสิงห์ก่อนนะ
อ๋อ
ของโยมภูสิงห์เพิ่น
เดี๋ยวเราค่อยฟังคลิปหน้าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะปีหน้า เดี๋ยวคงจะหูจักดอก <laughs> ปีหน้าก่อนนะ <laughs> ปีหน้าอีกบ่โดนเนาะครับท่านผู้ชมอ่ะครับผมก็หวังว่าทุกท่านคงจะถูกใจเนาะ งวดก่อนนี่มีคนถามพอเที่ยงอยู่ว่าพระอาจารย์ให้เลขตัวใดพอเที่ยงก็บ่ได้บอก8008โอ้ยแต่ว่าก็ได้เฮ็ดคลิปลงไปอยู่ครับผม งานอันนี้ตัวเลขงวดนี้ก็หวังว่าคงจะถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ร้อยสตาร์ channel ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของพระอาจารย์และของแม่พามเนาะให้เพิ่นได้มีเงินมีคำกันต้อนรับปีใหม่เนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปโชคดีตลอดปีตลอดชาติคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ครับสาธุสาธุสาธุครับอาจารย์